Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye to your love again.
โอ้ยพ่อใหญ่เลามาเฮ็ดหยังไว้นี่ สิล่ะพ่อใหญ่ฝรั่ง มาเบิ่งค่ะพี่น้อง ยายดาวไปซื้อกับข้าวมาจ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะพี่น้องยายดาวออกไป กะว่าห้างเขาเปิดยายดาวก็ออกไปโลดจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะว่ายายดาวได้หยัง ยายดาวฟ้าวไปช้อปปิ้งย้อนหยังวะติพี่น้อง ยายดาวสิลาบไก่ค่ะ ยายดาวสิลาบไก่ไว้กินเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ไหมค่ะ บัดทีนี้ ยายดาวผัดวันประกันพรุ่งยายดาวบ่ได้ไปซื้อ เนื้อสะโพกไก่นะคะมาลาบมันจั่งแซ่บ บัดนี้เมื่อคืนนี้ให้ลูกชาย ซื้อไก่มาให้ เพิ่นก็ซื้อมาผิดค่ะเพิ่นไปซื้อขาโอ่งมันมาเนาะค่ะเนาะ ยายดาวไปได้เนื้อไก่แบบนี้มาพี่น้องยายดาวลองกินแล้วนะคะ มันเป็น โลเฟเลนะคะเป็นเนื้อสะโพกไก่ที่เพิ่นเลาะออกมาจากตัวนั้นนะคะเลาะเนาะพี่น้องเนาะ ยายดาวได้มา2 3ถุงนี่เฮ็ดหมดได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดหมดได้ค่ะนี่ ถุงละ7ขีดกะ2กิโลนะคะแล้วก็กึ๋นไก่อีกกึ๋นไก่กิโลกว่า3เกือบ4กิโลค่ะพี่น้อง มาเบิ่งความหกบ้านยายดาวนะพี่น้อง บาดที่นี่ยายดาวก็บ่ลืมที่สิซื้อ ซื้อหยังล่ะ ซื้อมายองเนสเนาะค่ะเนาะเย็นๆอยู่ค่ะ มายองเนสแล้วก็ ตับไก่บดค่ะมาเป็นอาหารเช้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นลดราคานะคะพี่น้องจาก2 4เป็น8จากกล่อง80บาทเพิ่นเหลือกล่อง20บาทยายดาวไปเหมามากค่ะพี่น้อง จาก80บาทเหลือ20บาทบ้านเฮายายดาวไปเหมามาพี่น้องเลย อันนี้ก็จากประมาณ อันนี้แพงแพงเนี่ยเป็นชีสสดนะคะ กินเลนก็ได้ จากประมาณ ราคาปกติ อุ้ยแพง240บาทอันนี้470กรัมตอนนี้มื้อนี้เพิ่นลดราคาเหลือ80บาทยายดาวเลยซื้อมาค่ะ คันบ่ลดราคายายดาวบ่กินดอกค่ะพี่น้องจ้า <laughs> บัดทีนี้มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง ยายดาวไปได้มาม่ามาค่ะ ไปได้มาม่ามาสี่ห่อ พุ้นน่ะบินมาหลากจากใจ ได้ไปได้ทูน่ามาค่ะพี่น้องจ้า ได้น้ำผึ้ง โอ้ พี่น่ะตับไก่อีกพี่น้อง <laughs> ตับไก่บดอีกอยู่ในถุงนี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ทูน่านะคะ ยายดาวจะมาทำทูน่าแซนด์วิชไว้กินค่ะ แล้วก็มาม่าพี่น้อง พอได้ซดฮ้อนๆ อันนี้ก็ลดราคาค่ะพี่น้องจ้า ห้าซองก็ประมาณ 75 บาท ยายดาวก็เลยซื้อ โอ้ พุ้นน่ะเบิ่งดู ยายดาวไปเหมาตับพี่น้องเอ้ย สามล้อถูกหวยค่ะ แพงเด้ ยายดาวบ่กินดอก ลดราคายายดาวฟ้าวไปตุนมาเฮ็ดอาหารเช้า พริกไทยก็แพงแพงพี่น้อง พริกไทยกิโลละ 1,000 กว่าบาท ซื้อมานี่ อันนี้ก็ประมาณ 60 บาท ยายดาวก็ซื้อมาติดบ้านไว้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าบ่ลดราคาบ่ซื้อเด้อค่ะเด้อ อันนี้ ตับบดพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ เป็นอาหารเช้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้สวีดิชน้ำผึ้งนะคะ ยายดาวก็ไปได้น้ำผึ้งมากระปุกหนึ่ง ก็อันนี้ก็แสนแพงเหลือเกินค่ะพี่น้องจ๋า กระปุกนี่จักกรัม กระปุกนี่ก็สิประมาณครึ่งกิโลบ่หือ 200 กว่าบาทค่ะพี่น้อง น้ำผึ้งแท้ค่ะ กราบสวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ แล้วก็กราบสวัสดี ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ยินดีเข้าสู่ช่องมาดามเมียฝรั่ง in Sweden นะคะเด้อ ยายดาวกราบสวัสดี FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายดาวค่ะ บ่ว่าพี่น้องคนไทยสิอยู่มุมใดประเทศใดของโลก ยายดาวก็กราบสวัสดีเมิดทุกคนนะคะ เซฮัลโหลเมิดนะคะ บัดนี้ยายดาวอดบ่ได้ดอกค่ะ ที่ว่าสิปล่อยเรื่องเลยตามเลยนะคะ เรื่องคลิปที่แล้วเป็นเรื่องยายดาวลาออกจากงาน อันนั้นยายดาวขอพักไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ยายดาวขอพักเรื่องลาออกจากงานก่อน เดี๋ยวยายดาวสิมาคอยอธิบายเรื่องเป็นหยังยายดาวจั่งลาออกจากงานนะคะ เฮาก็จั่งสิไปต่อกันคลิปหน้านะคะ แต่ว่าคลิปนี้ <laughs> ยายดาวขอพักเรื่องลาออกจากงานไว้ก่อนนะคะ ยายดาวสิมาขอเว้าเรื่องที่เพิ่นหาว่ายายดาวกลับไปเป็นชู้กับผัวไทยนะคะ พี่น้องจ๋า ระหว่างเฮาสิคุยกันนี่ยายดาวก็สิขออนุญาตเฮ็ดเวียกจัดของไปพร้อมนะคะเนาะพี่น้องคงสิบ่ว่านะคะเด้ออาจสิมีดังอีมาลอกก๊อกแก๊กอีมาลอกก๊อกก่อยเทิงบ้านก็เจาะทวนทวนอยู่ค่ะก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าอาจสิเฮ็ดงานคือกันกับยายดาวบ่มีเวลาเสาร์อาทิตย์ก็เลยสิอยากดูแลบ้านแหน่จักหน่อยกะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะถือใจเมตตาให้กันนะคะ มันมีอยู่ว่าเรื่องที่ยายดาวเว้าให้พี่น้องฟังนะคะ ในคลิปนั้นว่าอดีตสามียายดาวนะคะ ป่วยหนัก แล้วก็ยายดาวก็สิเข้าไปซอยเรื่องค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลในหยังนะคะยายดาวอยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะว่ายายดาวเว้ามาในคลิปนั้น มันเป็นความจริงที่ยายดาวเว้าไปค่ะ กับพ่อใหญ่ยายดาวเว้าพ่อใหญ่ฟัง บาดที่นี้ยายดาวกะสิมาให้คำมั่นสัญญาพี่น้องนะคะว่า สิมาเว้าพี่น้องฟังค่ะว่า ตั้งแต่ยายดาวเลิกกันกับพ่อเด็กน้อยได้ลูกอายุจนสิ30ปีแล้วยายดาวบ่เคยเห็นหน้าเขาเลยค่ะ พี่น้องจ๋ายายดาวบ่เคยเห็นหน้าเขาเลยตั้งแต่เขากลับจากญี่ปุ่นมาอยู่เมืองไทย เขามาอยู่ได้ประมาณ10กว่าปีแล้วค่ะก็บ่เคยเห็นหน้ากันพี่น้องกะมีช่วงหนึ่งเพิ่นกลับมาจากญี่ปุ่นใหม่ๆนะคะ เพราะว่าตอนเราอยู่ญี่ปุ่นยายดาวบ่สามารถติดต่อได้เพราะว่าเขาก็บ่สนใจที่สิคุยกับยายดาวเพราะว่าเขามีเมียคือเขาเกรงใจเมียเขานะคะยายดาวพยายามเป็นเพื่อนที่ดีกับเพิ่นนะคะก็คุยกันแต่เรื่องลูกนะคะ พี่น้องจ๋าเพิ่นก็เว้ากับยายดาวดีๆอยู่ตอนนั้นเพิ่นยังบ่ป่วยหนักเนาะค่ะเนาะอันนี้เฮาเว้ากันตอน 6-7 ปีคืนหลังนะคะ ติดต่อกับอดีตสามี 6-7 ปีคืนหลังเพิ่นอยู่เมืองไทยยายดาวอยู่สวีเดนก็ใช้การโทรเอานะคะ พี่น้องจ๋าเก็บตับไว้กินดนๆค่ะ พี่น้องบ่ถูกยายดาวบ่ซื้อนะคะลดราคาลดแล้วลดอีกยายดาวจังซื้อค่ะ พี่น้องจ๋าเมียฝรั่งสุดประหยัดพี่น้อง กินสุกินไส้บ่ได้ค่ะถูกพี่น้องจ๋าถูกคักๆ ขนาดประหยัดปานนี้ยายดาวก็บ่รวยอยู่พี่น้องเอ้ยย้อนว่าพี่น้องย้อนว่ายายดาวเอาพี่เอาน้องโพดค่ะพี่น้องจ๋า เอายายดาวขออนุญาตถอดเสื้อแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ อันนี้ยายดาวบอกตรงๆเลยนะคะว่า ยายดาวบ่ได้ติดต่อกับพ่อเด็กน้อยมาสิ หลายปีแล้วค่ะ อยากบอกให้ FC บางคนเพิ่นรู้นะคะ กะบ่แม่นความผิดของเพิ่นดอกค่ะที่เพิ่นสิเข้าใจแนวนั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง กะ ถ้าแบบว่าถ้าเพิ่นไปเบิ่งคลิป ถ้าเพิ่นไปเบิ่งคลิปยายดาวจนจบนะคะ เพิ่นก็สิเข้าใจ ว่ายายดาวเว้าหยังออกไปแน่ในคลิปนั้นนะคะเพราะว่า ต้องเบิ่งจนจบแล้วก็สรุปนะคะพี่น้องจ๋า เสียดายสะระแหน่พี่น้อง สะระแหน่หอมหอม ใส่ผักหยังก็บ่แล้วคือใส่สะระแหน่พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งแหน่ค่ะเอามาซุ่มน้ำไว้ค่ะได้กินหลายคาบค่ะพี่น้อง แล้วก็มีFC หลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ที่ เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปแล้ว เพิ่นเบิ่งบ่จบนะคะว่า ตอนท้ายยายดาวเว้าอิหยังแหน่จั่งซี้นะ เพิ่นเบิ่งบ่จบเพิ่นก็เข้ามา ว่าให้ยายดาว ว่า อยู่จนขนาดนี้แล้ว ก็สิกลับไปเอาผัวเก่าอยู่บ่ว่าซั้นว่า มันบ่แม่นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง ผักชีก็เหลืองหมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเหลืองจนว่า ร่อนแล้วร่อนอีก บ่ได้กินดีอยู่ดีคือเมืองไทยเดะพี่น้องเอ้ย ผักมันแพง ซื้อมาไว้หลายต่อหลายอย่างหลายบางครั้งก็กินบ่ไหว ก็ได้ถิ้มค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นเข้ามาว่าให้ยายดาว สามีที่เลิกกันไปหลายปีแล้วยังเรียกสามีอีกเหรอ ก็ยายดาวบ่ฮู้จักคำว่าสิใช้คำว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะยายดาวก็เว้าอยู่เดะว่าพ่อเด็กน้อย แต่ยายดาวใช้คำว่าอดีตสามีบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ยายดาวก็มาเฮ็ดเป็นแล้วล่ะค่ะบัดนี้ว่าเราต้องใช้คำว่าอดีตสามีเนาะเพราะว่าในสมองยายดาวบ่ได้คิดถึงผัวเก่าเลยนะยายดาวก็เลยว่าจักสิเอามาคิดเฮ็ดอิหยังจักสิใช้คำใดจั่งซี้น่ะค่ะ เพิ่นก็ว่าให้ยายดาวสารพัดเนาะค่ะเนาะอันนี้มันหนักเกินไป มันเป็นคอมเมนต์ที่หนักโพดค่ะ เป็นคอมเมนต์ที่หนักอีหลี รุนแรง ว่าให้ยายดาว เพราะว่าทุกคลิปนั้นยายดาวบ่ได้ว่ายายดาวสิกลับไปอยู่กับผัวเก่าเดะค่ะ เพิ่นยัดเยียดให้ เพิ่นยัดเยียดให้น่ะค่ะยายดาวเกริ่นๆว่า สามียายดาวป่วย ยายดาวต้องไปช่วยค่ารักษาพยาบาล อันนี้ยายดาวคิดอีหลีค่ะยายดาวคิดว่าสิช่วยเพิ่นอยู่ แต่บัดนี้มี FC หลายคนเว้ามาว่า เลิกกันแล้วก็เป็นคนใหม่เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าบ่ให้ไปยุ่งกันอีกยายดาวก็เลยฟังนะคะ ปกติแล้ว ยายดาวก็บ่ได้ช่วยเพิ่นดอกค่ะยายดาวจะไปช่วยด้านอื่นเพราะว่า ลูกยายดาวน่ะเวลากลับบ้านน่ะลูกยายดาวไปอยู่บ้านปู่บ้านย่าเนาะค่ะเนาะยายดาวก็เลยต้อง support เป็นบางจุดแหน่อยู่หั้น เพื่อที่ว่าปู่กับย่าเพิ่นก็บ่ต้องว่าให้ลูกยายดาวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าปู่กับย่าเพิ่นน่ะ ฮักฮักฮักลูกยายดาวนะคะ บาดนี้ FC ผู้เพิ่นฟังบ่จบ เพิ่นก็ว่ายายดาว มาปานนี้แล้วสิกลับไปเฮ็ดอิหยังว่าซั่นว่า เมียเขาเด้ว่าซั่นยายดาวบ่ได้คิดค่ะ ยายดาวบ่ได้คิดจักหน่อยว่าสิกลับไปเอาผัวเก่านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งผัวเก่ายายดาวตอนนี้นะ ยายดาวก็บ่ได้ยินข่าวมาเป็นเดือนแล้ว เพราะว่าเลาป่วยหนัก ฟังมาจาก ญาติพี่น้องเพิ่น เพิ่นก็บอกยายดาวว่า ตอนนี้กำลังหัดเข้าห้องน้ำได้นะคะ ใช้เครื่องช่วยค้ำยันค้ำหยังไปนะคะ ยายดาวก็เกิดความคิดว่า เขาเคยเป็น อดีตสามีเขาเคยเป็นพ่อเด็กน้อยเนาะ ยายดาวก็มีใจแค่คิดแวบขึ้นมานิดนึงยายดาวบ่ได้ช่วยเงินไปโดยตรงยายดาวอาจสิช่วยทางอ้อม เฮ็ดความสะดวกสบายให้บัดนี้ก็มาฟัง <laughs> FC หลายคนบอกมาแล้วว่าบ่ให้ไป ยุ่ง ต้องให้ความเคารพเมียเขา อันนี้ ยายดาวก็ขอบคุณ FC หลายๆค่ะ ที่เตือนยายดาวมา จะสั่นยายดาวก็สิโทรไปบ่เซาถามแม่เพิ่นว่า ขาดเหลืออิหยังบ่ ยายดาวก็ อาจสิซอยได้จั่งซี้นะคะ บัดนี้ยายดาวก็เลยตัดออกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งยายดาวก็สิไปอยู่เมืองไทยแล้ว ยายดาวก็คงสิบ่มีกำลังที่สิได้ไปซอยผัวไทยอีกแล้วค่ะ อดีตสามีโทษค่ะ ยายดาวบ่มีกำลังสิไปซอยอดีตสามีได้อีกดอกค่ะ เพราะว่า ยายดาวต้อง เจียดเงินเก็บเงินไปดูแลเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เฮารู้แต่วันนี้เฮานั่งเว้าได้เฮานั่งซอยหอมได้ แต่วันข้างหน้า เฮาจักสิเป็นแนวใดเฮาบ่รู้เพราะว่าการที่อยู่เมืองไทยมันก็ต้องใช้เงินเนาะค่ะเนาะทุกอย่างเป็นเงินหมดยายดาวรู้แล้วค่ะ ยายดาวไปพักร้อนยามใดยายดาวเข้าใจรู้ซึ้งหมด ยายดาวไปเดือนเดียวนะยายดาวหมดเงินตั้งหลายยายดาวรู้จักค่ะ ยายดาวรู้จักพี่น้อง แต่ว่ายายดาวก็อดบ่ได้ที่จะซอยคนเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ ก็ ยายดาวก็สิฝาก บอกรายละเอียดกับ FC ที่เพิ่นบ่เข้าใจนะคะ ยายดาวบ่ได้คิดสิกลับไปอยู่กับผัวเก่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยยายดาวบ่ได้คิดสิกลับไป บัดนี้ ยิ่งสิเป็นแบบว่า ยิ่งสิเป็นการ ในทางกลับกันนะคะ ยายดาวอยากจะ ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะว่า สำหรับ ผู้หญิงไทยเฮา ที่ได้เดินทางมาสู่สายฝอแล้ว สามีไทย โนโน่ค่ะ เฮาสิกลับไปเอาเพิ่นบ่ได้อีกค่ะ เพราะว่าหยังหนึ่งถ้าเฮามีผัวฝรั่งแล้วเฮาสิไปเอาผัวไทย มันก็ผิดกฎ ของเมียฝรั่งอย่าลืมนะคะว่า เมียฝรั่ง ถึงจะ ถูกต่อว่ายังไง นะคะ เพราะว่าหยัง เมียฝรั่ง สิบ่เกิดการยอมรับอยู่เมืองไทย แต่ว่า ซุมเฮาก็มีกฎในโตของตัวเองนะคะเป็นอุทาหรณ์เลยค่ะว่า ถ้าคุณย่างก้าวมาสู่สายฝอแล้วเนี่ย คุณสิกลับไปคิดไปมีคนไทย คุณสิถูกตัดออกจากสังคมเมียฝรั่งเลยค่ะ แล้วก็อนาคตคุณสิบ่มี ผัวจับได้สืบได้เขาบ่เอาคุณคืนค่ะพี่น้องจ้า ยายดาวถึงอยู่กับพ่อใหญ่ได้เท่าซุมื้อนี่ ยายดาวบ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ยายดาวบ่ได้คิดว่าสิมี อดีตสามีคืนมาคือเก่าอีหยังจั่งซั้นจั่งซี้ยายดาวบ่ได้คิดค่ะพี่น้องจ๋า ฝากเป็นอุทาหรณ์กับบรรดาเมียฝรั่งสายฝอคือกันค่ะหรือว่าผู้ใดสิเดินทางเข้ามานี่ ถ้าคุณเข้ามาแล้วเอาผัวฝรั่งแล้วคุณสิกลับไปเอาผัวไทยบ่ได้ค่ะ เขาเอิ้นว่าจั่งใดกฎของเมียฝรั่งนี่เขาเอิ้นว่าคลั่มเนาะ มันเป็นของคลั่มของแสลงเอาบ่ได้ค่ะ ลูกไปถึงใดอายไปถึงนั้น ลูกเต้าครอบครัวอยู่นี่ก็สิบ่มีคนเคารพ อีกคือเก่า เขาอาจสิตราหน้าได้ว่าโอ้ยแม่มันกลับไปเอาอันผัวไทยแม่มันไปเอาผัวไทยอยู่แถวนี้ตัว ลูกหมดอนาคตค่ะพี่น้องจ๋า หมดอีหลีค่ะ บ่ได้ว่าผัวไทยบ่ดีเด้อค่ะเด้อผู้เพิ่นดีเพิ่นอาจสิคู่ควรกับผู้หนึ่งอีกก็ได้ที่เพิ่นบ่มีผัวเนาะค่ะเนาะแต่บ่แม่นกับเฮาที่เป็นเมียฝรั่ง แล้วก็สิไปเอาผัวไทยซ่ากันกับผัวฝรั่ง มันผิดค่ะพี่น้องมันผิดของแสลงพี่น้องอย่าไปเฮ็ดค่ะ ชีวิตคุณสิตกต่ำทันทีแล้วคุณก็สิถูกค้อนหานินทาว่า ยายดาว เลามีผัวไทยตั่ว เขาก็สิเว้ากันหมดบ้านหมดเมือง บัดนี้ <laughs> บ่ธรรมดาพี่น้อง เกิดยายดาวกลับมาเยี่ยม สวีเดนหรือว่ายายดาวอยู่สวีเดนต่อไปเนี่ยถ้ายายดาวมีผัวไทยอยู่นี่พร้อมกับมีพ่อใหญ่เนี่ย ยายดาวก็สิไปยาม หมู่เมียคนอันฝรั่งก็บ่ได้ ถ้ายายดาวมีผัวไทยซ่ากันกับผัวฝรั่งน่ะ ยายดาวสิขึ้นเรือนหาไผก็บ่ได้ดอกค่ะเขาบ่ต้อนรับยายดาวเขาปิดประตูหนีเด้อค่ะสิบอกให้ หลายคนที่สาบสูญอยู่นี่ เพราะว่าคุณมาถึงจุดนี้แล้วคุณไปเอาสามีไทยเพราะว่า จากที่ว่ามาเอาผัวฝรั่งแล้วไปกันไม่ได้เหนื่อยชีวิตกลับไปเอาผัวไทยบัดที่นี้เอาไปเอามา ผัวไทยกะ บ่เกิดการยอมรับกับสังคมเมียฝรั่งอยู่นี่แล้วก็เมียคนนั้นก็บ่เกิดการยอมรับกับสังคมเมียฝรั่งอยู่นี่คือกันค่ะ มันเป็นจั่งซั้นค่ะอย่าไปหาเฮ็ดเด้อ บ่แม่นว่าโอ้ยผัวฝรั่งหน้าโง่ อันเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้ดอก อันเมียอันไปคบชู้ไปสวมเขาให้ฝรั่งมันโง่บ่รู้เรื่องอย่าว่าเด้อฝรั่งนี่ฉลาด ฉลาดคือหยังเด้อค่ะเด้อสิบอกให้ เฮาเฮ็ดผิดฝรั่งก็ได้กินคือกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าสิบอกให้นั่นล่ะอนาคตเจ้าสิตกวูบ เป็นหยังพ่อใหญ่เลาถึง เลี้ยงดูปูเสื่อยายดาวดี แล้วเป็นหยังจั่งดูแล take care ลูกยายดาวดี เพราะยายดาวเป็นคนซื่อสัตย์ คันยายดาวเฮ็ดผิดมายายดาวตกกะมะโลดไปบ่ได้พ่อใหญ่เลาจับผิดได้ยายดาวเลยบ่เฮ็ดจักเทื่อ กะเลยฝากมา เว้าให้พี่น้อง FC ที่เพิ่นบ่เข้าใจฟังเนาะค่ะเนาะ เข้าใจไหมซะค่ะ ยายดาวเว้าถึงอดีตสามีคือยายดาวคิดอยากช่วยเพิ่นซื่อๆในเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องยานพาหนะต่างๆซึ่งเพิ่นอาจสิบ่มี ยายดาวพอเฮ็ดงานได้อาจสิให้ ได้จั่งซี้นะคะอาจสิผ่านทางลูกส่งไปให้พ่อแหน่แม่ฝากไปนำเด้อจั่งซี้ นั่นล่ะค่ะที่ยายดาวคิดอยากเฮ็ดยายดาวสิมาให้ตรงๆบ่ได้ค่ะ ยายดาวบ่เฮ็ดเด็ดขาด เพราะว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์คันพ่อใหญ่รู้ว่า เฮาส่งไปให้ผัวเก่าโอ้ยพี่น้อง มันก็สิเกิดการคลอนแคลนกันเกิดขึ้นเผลอๆได้เลิกกันค่ะพี่น้องจ๋า หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจยายดาวเนาะค่ะเนาะ เรื่องลาออกจากงานของยายดาวกะยายดาวออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เหลือแต่สิส่งเอกสารให้เจ้านายนะคะ กะ ยายดาวก็บ่ได้ดีอกดีใจอิหยังดอก ใจจริงยายดาวก็อยากเฮ็ดงานต่อไปนั่นล่ะแต่ว่า ยายดาวก็มาคิดถึงสุขภาพเจ้าของเนาะว่า ถ้าเฮ็ดงานไปอีกยายดาวก็สิป่วยเพราะว่า งานตรงนี้มันก็หนักพอสมควรสู้กับเวลา เพราะว่าเห็นเพื่อนร่วมงานลาป่วยหลายแล้วค่ะไปกายภาพบำบัดหลายยายดาวก็บ่อยากไป แล้วก็ จุดประสงค์นี่พ่อใหญ่คือบ่อยากให้ยายดาวเฮ็ดงานตั้งแต่พ่อใหญ่รับยายดาวมามื้อแรกแล้วค่ะพ่อใหญ่บ่อยากให้ยายดาวเฮ็ดงานเลย เลาอยากให้ยายดาวเป็นแม่บ้าน <laughs> นะคะ ยายดาวก็ตั๋วพ่อใหญ่มาเรื่อยๆนะคะ จนนาทีสุดท้ายเกือบ18ปีอยู่นำกัน ตั๋วเลาว่าฉันบ่เฮ็ดดอกแต่เลาก็เห็นยายดาวเฮ็ดงานตลอดเวลานะคะ ก็ถึงเวลาแล้วที่ ยายดาวสิกลับไปดูแลพ่อใหญ่นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวรายละเอียดเรื่อง ยายดาวออกจากงานจั่งใดยายดาวสิมาเว้าให้ฟังในคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวติดตามข่าว น้องแตงโมนะคะเนาะโอ้ยยายดาวก็ขอแสดงความเสียอกเสียใจกับญาติพี่น้องน้องแตงโมนะคะเด้อ สู่สุคติเนาะลูกเอ้ยเนาะวัยรุ่น ไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋าขอให้พี่น้องป้องไปสู่ขู่สุคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจร่าเริงแจ่มใส สวยๆรวยๆหล่อๆทุกคนค่ะสาธุ